เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งในพื้นที่ชายแดนของอุบลแน่ค่ะอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีไปติดตามสดกับคุณพัชระดวงสูงเนินค่ะ
ครับสวัสดีพี่จิมมี่สวัสดีพี่กุ้งนะครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศของหน่วยการเลือกตั้งในพื้นที่ของอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ของชายแดนไทยกัมพูชาที่หลายคนยังวิตกกังวลว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในช่วงของการเลือกตั้งแบบนี้หรือไม่นะครับแต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์ยังคงเรียบร้อยดีครับยังไม่มีการเกิดเหตุใดๆเกิดขึ้นก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งตั้งแต่ในช่วงของ
ค่ะ
8 โมงเช้าที่ผ่านมาหรือว่าของช่วงเวลาการเปิดหีบนะครับส่วนทางด้านของนายอำเภอเองก็มีการเตรียมแผนรองรับสถานการณ์หากมีการเกิดเหตุขึ้นจริงๆก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับ ที่หน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ของตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็พบว่าตั้งแต่เปิดหีบประชาชนเนี่ยก็ทยอยเดินทางมาใช้สิทธิการเลือกตั้งรวมไปถึงการออกเสียงประชามติกันอย่างต่อเนื่องโดยคนแรกครับที่เดินทางมาใช้สิทธิ์นั่นก็คือนายสุนทรมณีสังครับซึ่งก็เป็นบุคคลทุพพลภาพด้านขานะครับคุณลุงก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าตั้งใจมาใช้สิทธิ์โดยเฉพาะว่าอยากจะ เห็นการพัฒนาในพื้นที่ให้ก้าวหน้าไปได้มากกว่านี้โดยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งก็ได้มีการอำนวยความสะดวกตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจสอบรายชื่อจนถึงการหย่อนบัตรลงหีบครบทุกกระบวนการครบทุกขั้นตอนอำเภอน้ำยืนนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างไรก็ตามครับทางอำเภอก็ได้มีการเตรียมแผนสำหรับการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินพร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจฝ่ายควบคุมมั่นคงนะครับเข้าดูแลความปลอดภัยในพื้นที่อย่างรัดกุมเพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นนอกจากนี้ครับยังมีการจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งการลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยงการคุ้มกันการขนส่งหีบบัตรและก็อุปกรณ์การเลือกตั้งรวมถึงการตรวจสอบพื้นที่ก่อนและหลังวันเลือกตั้งเพื่อให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ได้อย่างปลอดภัยและก็หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินก็มีแผนอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้อย่างทันทีนะครับทั้งนี้ครับการเลือกตั้งในพื้นที่ของอำเภอน้ำยืนอยู่ในเขตเลือกตั้งที่10โดยมีหน่วยเลือกตั้งอำเภอจำนวน120หน่วย มีผู้สิทธิ์เลือกนะครับอยู่ที่ 54,601 คนในขณะที่ภาพรวมของเขตก็มี317หน่วยเลือกตั้งผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ 141,283 คนครอบคลุมพื้นที่อำเภอทุ่งศรีอุดมน้ำขุ่นสำโรงยกเว้นในพื้นที่ของตำบลสำโรงโคกก่องและก็ตำบลบอนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอำเภอเดชอุดมเฉพาะตำบลทุ่งเชิงนะครับประชาชนในพื้นที่นะครับก็ต่างตื่นตัวและก็ให้ความสำคัญกับการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งการออกเสียงประชามติโดยคาดหวังว่าในการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาปากท้องและก็สร้างความมั่นคงคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน รวมไปถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนให้มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ ทางอำเภอเองทางเจ้าหน้าที่เองก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ให้ติดตามข่าวสารข้อมูลทางราชการอย่างใกล้ชิด หากเกิดเหตุเกิดขึ้นก็สามารถอพยพได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้ไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสนั่นเองครับ
บรรยากาศที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะรายงานสดเข้ามาโดยน้องบาทนั่นเองพัชระดวงสูงเนินค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ อืม